มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สมพงษ์ประกาศลาออกหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เปิดตัวอุ๊งอิ๊ง นั่งประธานที่ปรึกษา วันที่ 28 ตุลาคม 64 ที่ศูนย์ประชุมแล้วก็แสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นนะคะ พรรคเพื่อไทยจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 ภายใต้แคมเปญพรุ่งนี้เพื่อไทย เพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน โดยมีวาระสำคัญคือการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคและเลือกตั้งคณะกรรมการสรรหา ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสชุดใหม่ โดยมีสมาชิกพรรคจากทั่วประเทศเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยค่ะ นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ ขึ้นปราศัย ในงานระบุว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วของคนรุ่นใหม่ มาร่วมกันสร้างอนาคตตลอด1ปีที่มีความคิดและความตั้งใจ ว่าเมื่ออายุครบ 80 ปีคงต้องละมือทางการเมือง เพราะแต่ละช่วงที่คิดจังหวะไม่มี แต่วันนี้ทีมของงานที่คิดอ่านออกมาใช้เวลาหลายเดือน คือเป็นทีมของคนหนุ่มเพื่ออนาคตของพรรค จึงกราบเรียนว่าเวลาโอกาสจังหวะพอดี จึงขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค เพื่อเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่มาทำหน้าที่ต่อ โดยตนและก็คณะผู้บริหารจะทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการสนับสนุนยุทธศาสตร์การเมืองของพรรคต่อไป ส่วนโครงการการเมืองพรรคยังปรับให้มีคณะที่ปรึกษา ด้านการมีส่วนร่วมเพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วม จึงขอกล่าวว่าขอขอบคุณกรรมการบริหารสสเพื่อไทยและสมาชิกพรรค ในเส้นทางที่มั่นคง โดยเราได้เพิ่มคณะที่ปรึกษา จึงเชิญคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะประธานที่ปรึกษา ด้านการที่มีส่วนร่วม และนวัตกรรมใหม่ของพรรคขึ้นมาบนเวที สมพงษ์ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เปิดตัวอุ๊งอิ๊ง นั่งประธานที่ปรึกษาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ